ค่ะพามาดูขาวโอเรนทอลนะคะ หลุมนี้ กี่หัวเอ่ยหลุมนี้1หัว2หัว3หัว4หัว5 6อันนี้ยังไม่โตอยู่ด้านหลังอีกหนึ่ง อีกหนึ่งหัว6หัวหลุมนี้สวยมากๆเลย แต่เราต้องเอาขึ้นก็ต้องยอมเสียอันเล็กอะ ไม่รอแล้วเพราะอายุมันได้แล้ว เนี่ยขาวโอเรนทอล ทั้งหมด6หัวหลุมนี้สวยๆเลยใหญ่ๆอุ๊บอุ้ย1หัวนะคะนับให้ดู บอก2นู่นหลุดแล้วค่ะ อันนี้3หัวนี้3หัว3อันนี้4หัวนี้หัวที่5อยู่นี่ โอ้ย หัวที่5ยากหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินปักเลย นี่ค่ะหัวที่5ชั่ว1 2 3 4 5นี่ อันนี้ก็ยังเป็นหัวได้อีกค่ะ1 2 3 4ยังเป็นหัวได้อีก ฝังไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ1หลุมได้5หัว กำลังสวยเลยกำลังพอดีกินเลย